โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าผมเนี่ยได้รับงานอีกแล้วนะครับผมได้รับงานปลูกผักเกษตรอีกแล้วนะครับ อ่าน่าจะเป็นแปลงเดิมนะที่เศรษฐีคนนั้นเขาได้ไหว้วานผมนะครับผม แล้วก็เป็นอ่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมช่วงนี้มีคนชอบปลูกผักกันมากมายผมก็เลยคิดว่า อ่า มันน่าจะทำได้นะมันน่าจะดี
โอเคนะครับผมวันนี้ก็คือแปลงผมก็มีอัปเดตใหม่ก็คือตรงนี้แล้วก็เออใช่ตรงนี้แหละ แล้วก็ มีอะไรก็โอ้โหผลไม้เล็กมากนะครับ แล้วก็มีต้นอะไรนะเบอร์รี่ใช่ไหมเบอร์รี่แล้วก็ทุเรียน แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับผม เอ่อส่วนผมก็มีเท่านี้แล้วก็ได้ แล้วผมก็ได้ไปรับ quest จากไอ้ตัวนั้นด้วยนะที่แบบมันให้มาเล่นอะไรไม่รู้ นี่ทุเรียนนะครับ แล้วผมเพิ่งไปดูพี่คัชชามาทุกคนที่คัชชาเขาบอกบอกว่าทุเรียนอ่ะมันแบบขายไม่ดีอ่ะ แล้วผมเพิ่งสุ่มทุเรียนได้มาจากมันด้วยนะ แบบแย่
เฮ้ย อย่าเน็ตไม่ดีตอนนี้ดิผลไม้ที่ต้องการอยู่ตรงหน้านะเว้ย นี่เจ๋งว่ะ เออ อันนี้เศรษฐีให้ ให้ให้มาปลูกสวนที่บ้านเขาแต่แบบ มันปลูกเละจังวะ โห อ่าปลูกอีกปลูกอีกปลูกอีก เผื่อเผื่อเผื่อ เฮ้ย มีอันใหญ่ยาวมากกว่านี้อีกเหรอ อันนี้ผมอ่าทำสวนที่เอ่อ อันนี้นะผม บ้านเอ่อเศรษฐีคนหนึ่งที่เขาไปวานให้มาปลูก เขาบอกว่าทำไงก็ได้ให้แบบ ให้มันเงินเยอะที่สุดให้ผลตอบแทนเยอะที่สุด เอากดไหนวะนี่เหรอ อ้อ เออเออเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วเอออยากได้อะไรกับพี่สตรอเบอรี่เออ ผู้หญิงด้านล่างน่าสนใจดีนี่ ผู้ปลูกสวนใหม่เหรอสวัสดีครับมาขอกราบไหว้แล้วอืมไหว้พระเลย สวัสดีครับ เหยียบนิดนึงนะครับ โอ้โห อ่ารอบแรกก็ปลูกเละแล้วอ่ะผมให้อันนี้ อ้าวเฮ้ย ผมให้ดอกไม้ด้วย โยโยโย่ ไปแล้ว เฮ้ยคุณผู้หญิงตามผมมาไหม อะไรผมให้ผมให้ของเฉยๆเห็นเป็นคนใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คือผม เออนี่บิ๊ก อายาโนะโคจิ
อายาโนะโคจิอะไรกันไกไอ้ตาย
โห บิดเล่นไมค์ครับมันเล่นไอ้นี้อะนะ เฮ้ยคนอย่างนี้ จะชวนเล่นเกมไมค์ครับสักนิดนึงแต่นายบอกว่าอ่าตอนอยู่ในไลฟ์นายบอกว่านายเน็ตไม่ค่อยดีเราก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องชวนบิ๊กก็ได้เพราะเน็ตเน็ตบิ๊กไม่ดี
ตอนนั้น
แต่เพิ่งมารู้บิ๊กแอบเล่นกับน้องเลยนะ
มันก็เขาใช้ในตัวเองไม่ได้เพราะถ้ามันมันหนึ่งขีดปุ๊บมันมันเล่นอะไรไม่ได้เลย
อ่าโอเคโอเค
เรากลับบ้านแล้วไงตอนนี้ เฮ้ยสวนเป้มัน
อ๋อ
มัน
กากสวนกาก
มันโล่งจังวะ
<laughs>
ก็คือคนอื่นก็คือคนอื่นเขาจะก็คือแบบปลูกปลูกติดกันเลย
โล่งอันนี้เป็นคนมีระเบียบไงแต่แต่พักหนึ่งก็ไม่มีระเบียบแล้ว นี่ครับ แจ็คนะครับผมกำลังปีนต้นถั่วนะ
เอ้ยเป้เป้กิจกรรมที่ว่าเอาเอาเอาผลไม้ ผลไม้ไปให้ ไอ้พืชกินกินแมลงอ่ะเป้ให้มันกี่รอบแล้ว
ประมาณเอ่อ เกือบสิบครั้งได้แล้วมั้ง โอ้ เนี่ยกระบองเพชรอันใหญ่ยาวเลย
โอ้ของน้องเรายังยังใหญ่กว่านี้อีก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
อ๋อ เออแล้วดูของบิ๊กด้วยว่าบิ๊ก ใหญ่ไหม
โอ้ย
ทำไมมันเล็กจังอะ
Lingangu ligu ligu li wata lingangu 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 ligu ligu li wata lingangu lingangu.